ไม่มีเคย
ท่านเพิ่งจะมาได้3 วัน
มา3 วัน
จากที่ไหน
วัดฝางวิเศษนี่นะ
เคยเจอกันแล้วเคยเจอกันแล้วใช่ หลวงพ่อนี่แหละท่าน
อยู่นี่
แล้วเนี่ย
ฮะ อ๋อครับ
ตอนนี้กินได้อะ
ไม่ได้อยู่ค่ะท่านก็จะไปปริวาสอีกวัน
มา พักบ้าน
แล้วมาอยู่นานไหมเนี่ย
ก็พัก ทุดงต่อทุดงปริวาสครับ ปริวาสไปที่ท่าลี่มาเมื่อนี่พอกลับมาครับก็มาเยี่ยม
จริงๆแล้วคุณจะต้องหาไหนขอดูใบสุทธิดิให้ผมดู
ผมก็ยังจำได้นะวัดล้างเก่าที่อ่างแก้วผมก็จำได้อยู่ไปกับหลวงพ่อนี่แหละ
อ๋อนู่นเลยที่วัดเก่า
แล้วก็ให้ไปที่อำเภอวิเศษ
แล้วคุณไปทำมาเรื่องน่ะคุณก็ทำผิดมา สังกัดก็ผิดมาเห็นป่ะล่ะ แล้วไปทำมาอย่างที่ผมบอกให้ไปทำมาใหม่
โอ้ไม่ได้ทำเขาเซ็นให้มาก็เลยไม่ได้ทำ
ทางไหน
ก็ของมันเป็นของเก่ามันไม่ใช่แบบของปลอม
ไม่ใช่ของปลอมคุณต้องมีสังกัดทำไมมีสังกัดคุณอยู่ไม่ได้ครับ
มีสังกัดอยู่วัดป่า
วัดใดวัดหนึ่งครับต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ใช่ เป็นคนเซ็นรับรองแล้วคุณเอากาวัดมาเนี่ย มันไม่ใช่พระป่าซองพระป่าซองกฐิน
กาวัด
นี่มันจะต้องเป็นกาแบบนี้ ผมถึงบอกว่าคุณทำผิดตั้งแต่แรกผมเห็นมาแล้วอันเนี้ย แล้วคุณก็ไปทำไม่ถูกต้องผมบอกให้ไปทำมาให้ถูกต้อง คุณเจ้าคณะตำบลยังไม่มีกาเลยนี่เจ้าวาดอะไรมาประทับตา
เฉพาะเลยอันนี้มันจะตาอื่นไม่ได้
แล้วใบสุทธิใบเนี้ย
ปลอมแปลงเอกสารแล้วเนี่ยมันจะไป
ใบสุทธิอันเนี้ยก็ใช้ไม่ได้ผมจะบอกให้
คนอื่นจะมาปั๊ม
เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณเนี่ยไปขีดค่า
ไปเอาอะไรนะขีดค่า
พระสมยศปิยธรรมโมเนี่ยคุณอ่านดูเปล่าว่าเขาห้ามขีดค่า หน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ยคุณอ่านดูไหมข้างหลังเนี่ย ไม่ใช่คุณจะมา
ทำลาย
มั่วซองเนี่ย
ไม่ได้ทำลาย
ขีดค่านี่นะ
ไปต้นตอไม้ไปกับผมไม้ต้นตอแล้วผมก็ไปผมไม่ได้มาอยู่ประจำ
ไม่ได้มาอยู่ประจำ
ไอ้ธรรมธุดงค์เนี่ยมันเหมาะสำหรับที่ไปอยู่ในป่าไหมหรือว่ายังไง
ครับ ครับแต่พาลูกผมทำครับ
พระก็ต้องแยกจากฆราวาสด้วย
ท่านไปมานะท่านคงจะได้
ไม่ใช่ที่อยู่คุณจะมาแอบอ้างนี่ไม่ได้
เขามีอยู่ระยะว่า
เขามี
พักชั่วคราว
ผมก็ทักท้วงคุณแล้วนะบอกว่ามันผิดให้ไปทำใหม่ คุณก็ตายวัดฝางนี่
ที่ปลอม
ไม่ใช่ปลอม
ผมว่า
มันใช้ไม่ได้เลย
ใช่
ไปให้เจ้าหน้าอำเภอที่ไหนเขาเซ็นเขาก็ไม่เซ็นไอ้นี่มันกา
วัดมันปั๊มไม่ได้
ไอ้นี่กาวัดเนี่ยวัด
นี่ก็คือผิดแล้วก็ท่านทำให้ผมอย่างเงี้ยผมจะไปพูดไงผมจะพูด
ที่2หมู่2ตำบลอ่างแก้ว
นี่เป็นหลายเดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่โดน อเปหิมา
เขาก็บอกว่า3 วันใช่ไหม
แม่ค้าจะตลาด
จากวัดฝางมาเนี่ย ผมรู้มาเนี่ยมันอยู่
ครับไปอยู่นานแล้ว แต่ว่าผมไปไปมามา
เรื่องผมก็เลยไม่เข้ามา
พระด้วยกันให้โอกาสมั่ง
ก็ผมบอกให้คุณทำ
หลายครั้งแล้ว
ถูก
มันหลายครั้งแล้วผมทำเสียอะไร ผมไปหลอกใครมาหรือว่าผมไปกินเหล้าเมายาตรงไหน ไอ้ที่เขาทำกันน่ะที่เขาออกข่าวเนี่ยทำไมไม่ไปดูกันแล้วไปดูกันบ้างที่วัดที่เขาออกข่าวดังๆกันน่ะไป
อ้าวแล้วไม่มีอ้าวไม่มีสังกัดแน่นอน
ไอ้นี่มันก็เหมือนว่าปรากฏมันก็มาใส่ชั่วคราวก็แค่นั้นเอง
ถ้าจะคุยอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องแน่
ใช่
แล้วถ้าจะอยู่คืนนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ที่จะต้องอยู่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ด้วย
คือวันนี้ก็คือไม่ได้วัดไปวัดห้วยลงเลย จะไปหาเจ้านะอำเภอเลยก็ว่า
ไม่ได้แล้วไม่ใช่กิจ
ไอ้มหาเพือกเนี่ยไม่ยอมในเรื่องเอกสารเนี่ย
ทอง101
เบื้องต้น
ไปทำเอกสารมาให้ถูกแล้วก็ไปหาสังกัดลงมาให้ได้ แล้วก็พอมีสังกัดแล้วคุณก็อยู่วันนั้นไป คุณไม่ต้องมาอยู่ตามนี้ มันไม่มีเหตุผลอะไรจะมาอยู่ตามนี้ ตอนเนี้ยผมจะบอกให้ตอนเนี้ยมันเกิดเรื่องมาถึงอำเภอแล้วนี่ปลัดอำเภอนี่เขามาเคลียร์เนี่ยว่าพระที่ไหนมาอยู่เขาก็มาสอบถามดูอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ในอำเภอเขาก็มอบ
ไม่ใช่ไปเรียรายว่าจะต้องทำบุญทางโน้นทางนี้นะจะต้องเอาเงินไปช่วยเหลือเขาอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ใช่
แล้วให้หลวงพี่จะสับได้ไงอ่ะ
อ๋อหลวงพ่อหนูจะไปที่หลวงพ่อ
ไม่ใช่แล้ว แล้วเนี่ย
อ๋อสับอยู่ดิ
อยู่ไม่ได้ย้ายไม่ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่
เพราะว่าเดี๋ยวเขาอันนี้เขาร้องเรียนมา
เนี่ยเขาบอกมาทางเจ้าหน้าที่บ้าน
เพราะว่า
เขาถาม
เพราะว่าถ้าอยู่
ไม่ใช่พระขอโอกาสสักไปกี่ชั่วโมง
ขืนยังอยู่อีกมันจะไม่ใช่
คือท่านก็มาอยู่
เอาอย่างนี้ดีกว่าผม
บอกว่าท่านจะ
อ่ะผมพูดเป็นกลางๆนะ 16:30 สามารถที่จะออกจากที่นี่ได้ไหม 4:30อ่ะ มีอะไรบ้างเนี่ยแล้วหลังเที่ยงฉันอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ไม่ฉันมื้อเดียวก็ผลไม้
ฉันเช้า
ฉันเช้าทีเดียว
มีอะไรบ้างครับในลุงในรังนี่ ยารักษาโรคอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วอย่าเปิดไม่มีอะไร
มีอะไรก็พูดกันเลยคะ
ไฟฟ้าเป็นโรคอะไร เป็นโรคอะไรไหมครับ
ผมไม่ได้เป็นโรคอะไรผมเตรียมไปผมเดินทางผมไปเข้าปฏิวัติไปทุดงค์ไม่รู้ต้นโพ
ท่านต้นได้ กราบเรียนนะครับพี่น้องที่เขามาร้องเรียนแล้วนะครับ ว่าเบื้องต้นให้ออกจากตรงนี้เวลา 16:30 นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังสว่างอยู่นะครับ ไม่มืดแล้วก็พระที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่มา 3 คืนแล้ว ซึ่งเป็นกิจของสงฆ์คือว่าต้องอยู่วัดนะครับ ไม่ใช่ ที่บ้านแล้วก็การที่จะไปนิมนต์หรือว่าไปธุดงค์นะครับ ก็ต้องมีหนังสือจากที่วัดอนุญาตโดย เจ้าคณะ
อยากจะรู้จังเลยออกมาหา
อำเภอและเจ้าอาวาสวัดอนุญาตให้ไปกิจนิมนต์ได้ธุดงค์ได้ถึงจะออกมาจากที่นี่ได้นะครับ ไม่ใช่มาอยู่บ้านคนนะครับ ตามที่เขาร้องเรียนนะครับ เบื้องต้นทางฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจ โพธิ์ทองนะครับ ได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ก็ได้นำเรียนนะครับเบื้องต้นให้ท่านออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ทาง เจ้าคณะตำบลนะครับและเจ้าอาวาสวัดกฤษนะครับ เบื้องต้นได้ประชุมและปรึกษาว่าให้ท่านออกเวลา 16:30 นะครับการเรื่องร้องเรียนและชาวบ้านลุกคือนะครับขับไล่ท่านนะครับ ท่านที่ 2 คือให้ท่านไปทำเอกสารให้ถูกต้องนะครับ ตั้งแต่ต้นทางนะครับจังหวัดสมุทรปราการให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะมากิจนิมนต์ของจังหวัดอื่นหรือว่าที่อื่นต่อไปครับ